ตอนนี้ อีหลาอาบน้ำแล้ว
หิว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 
หิวน้ำแล้วเนี่ย
น้ำ ดูกินสายยางนะครับกินสายยางนะ
ไอ้ยะ สายยางอีก
ธรรมดาที่ไหน ดูฮะ
แต่ยังถือกินเองไม่ได้ใช่ไหม
กินได้ ถ้าน้ำไหลเบาอ่ะกินได้ นะ
อาบน้ำเข้าหลักแล้วนะครับแม่แม่
เนี่ย
อากาศร้อนๆ
เล่นน้ำตอน ช่วงบ่ายๆนะครับ ว้า เย็นสบาย โอ้ยเลื่อนเดี๋ยว
นี่นะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วอีหลาก็เลยต้องมาอาบน้ำแล้วก็เข้าหลัก ส่วนพ่อเสกเป็นช้างแดงฝั่งนู้น
พยากาศเหมือนกัน ติดรอคิวที่สอง
จากพ่อเสกช้างแดงจะเป็นช้างดำใช่ไหม
ใช่ กินอะไรกันนะ
เดินจงกรมก่อน
ดูสิ กินได้ไหมกินได้ไหม ส่วนอาอาบแล้วนะนี่เห็นไหม อาบขาอาบขาแล้วก็
เนี่ย อาบแต่ขาเลย
อาบแล้วอาบขาไง อาบวันละครั้งก็พอ จะเดินไปไหนไม่รู้ เดินไปกินไปแล้ว แล้วมา เร็ว
อีหลาโชดาป๊อป
อีหลาโชดาป๊อป ดูชอบกินแบบนี้อ่ะเหมือนอะไรมันวาวาเหรอ วาวากินแบบนี้กินไปเดินไปนิสัยเดียวกันเลย มาเร็ว ดูสิ มาอีกแล้ว
กับตรงนี้ก็แฉะแล้วนะครับเนี่ย ต่อไปคิวที่สองพ่อเสกครับ
มา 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 แกะเลยแล้วเราก็ปล่อยไว้เดี๋ยวดินก็แห้งพรุ่งนี้ก็แห้งแล้ว
ต้องให้มาอาบต่อใช่ไหม
ใช่ ที่อาบน้ำ ปลาโคลน
แต่บัวไม่เล่นเลย
เล่นแล้วไงเมื่อกี้ก่อนมา มาเร็ว อ้ว
นี่อาบยังมันสะอาดสะอาดบ่ อาบแล้วก็โดนโคลนแล้วก็ใส่ใหม่
แล้วก็เย็นไง สบายเตียงเช้าก็อาบ แล้วก็ไปคลุกดิน เช้าอาบแล้วก็คลุกดิน เดี๋ยวตอนเย็นก็พาออกเดินอีกนั่นแหละ เดี๋ยวพาออกเดินอีก
โอ้ยเย่
โอ้ลื่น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  นี่ก็เรียกสวยลื่นใช่ไหม อ้าว
ต่อไปพ่อเสก
อ้าวฮะ เฮ้ย
ไปอาบแม่หนุ่มเลย
ว้า อย่านะ
ดูดเลยบัวดูดเลย
เธออย่านะ
ดูดแล้วเป่าใส่เลย
เธออย่ามาอาบให้ฉันนะมานะ เดี๋ยวนะ มาเร็วเดี๋ยวมา มาเร็วมาดิ เดี๋ยวล้างขาก่อนมา เอา
อย่าลื่นอีกแล้ว
เอา เอ้ย
อันนี้คือมิสแกนสุรินทร์นี่ดิ
ใช่ไหม ในอนาคตเนาะ เอ๊ะเดินทำไมอยู่มา โอ้ เดินอะไรเถอะเอ้า ไป เอาหลักกัน
หลักอยู่ไหนเนี่ย
หลักอยู่นี่
อันนี้หลักพ่อเสกครับเนี่ย นี่ย่าพ่อเสก ส่วนนั้นย่าบัวค่ะ เฮ้ย อันนั้นย่าพ่อเสกอันนี้ ย่าบัว ดูสิ บัว
เฮ้ย ต้องเห็น
เสียงอะไรเนี่ย
กินน้ำอยู่ท้าย เอ้า
ดูเสียง
ออกทางพ่อเสกไม่ได้เลยทิ้งเขา
ติดพ่อเสกแล้ว
ติดแรง
เดี๋ยวพ่อเสกมา
ดู
ดูสิ
โซ่มันจะพันดูทำมัน ความใจเขาเนี่ย
เดี๋ยวพ่อเสกมา ดูเดินละเดินละ
เดินไปกินไป
เดินจงกรมละ มดตัวน้อยตัวนี้ คือมดตัวน้อยตัวนี้
หมูเปิดน้ำให้ด้วยเด้อ
มด
เอาไว้ก่อนก็ได้
เราไปดู เรารอไปดูตอนพ่อเสกอาบน้ำเลยนะคะปึ๊บ
อ๋อ
นี่นะคะพ่อเสกมาแล้ว
น้ำเด้อเอ้า
กินน้ำก่อนจะอาบน้ำ ส่วนอีลาก็เดินเดินไปกินไป
ไปกินน้ำก่อน
ส่วนพ่อเสกก็กินน้ำก่อนนะครับ
ปิดยังดิ
ฮะ ตอนนี้พ่อเสกก็เริ่มอาบน้ำแล้วนะครับ
น้ำครับ
ส่วนน้าหนุ่มก็จะอาบพร้อมพ่อเสก
ใช่ใช่ไหม อาบมาดีอาบน้ำมาสิครับ
พ่อเสกอาบยังไงอาหนุ่มก็อาบอย่างนั้น
อาบไปอาบต่ออีกอยู่ อ้าว อ้าว
ตอนนี้นะครับพ่อเสกก็กำลังจะอาบน้ำนะครับ กำลังจะขัดสีฉวีวรรณอยู่
บรรยายด้วยหมูบรรยายด้วย อ้าว
เสกก็ยืนชิวๆกินหญ้า
จากช้างแดงจะเป็นช้างดำแล้วบัดนี้
ตอนกลางวันเป็นช้างแดง ส่วนตอนกลางคืนเป็นช้างดำ
ก็ช่วงเช้าอากาศหนาวพาไปอาบแดดมานะ สายๆมาเริ่มร้อนต้องอาบน้ำ เย้
พ่อเสกอาบน้ำบัวก็ เดินเดี๋ยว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 อยู่
บัวเดินจงกรม
พาเข้าวัดนี่ได้เลยเนาะ พาเข้าวัดได้เลย เดินจงกรมทั้งวัน
อ้าว
ดูดิ ดูดิ เอาใหม่สิ เอาใหม่สิบัว
เก็บดิ เก็บมา เออ เก็บดิ โอ้ย เก็บ เก็บมา เออ เก็บมา ดู ดู เอา เห็นไหม อาบแล้วนะ อาบแล้ว <laughs> หมูทำไมทำหน้างงอย่างนั้น อาบเลย
เอาสบู่ไปถูให้พ่อเสกด้วย
เออ สบู่อะไร
ไม่ ต้องเอาสบู่ไปถูให้พ่อเสกด้วย จะได้สะอาด
เดี๋ยวหนาว ถอยแล้ว ถอย ถอยแล้ว ถอย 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 ถอยแล้ว เดี๋ยว อาบน้ำนะครับ เอา เออ เอาเนี่ย เฮ้ย เช็ดนะ หาเช็ดนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอา
อยู่สิ
โอ้โห
เดี๋ยวจะสปาโคลนเหมือน
เอ้ย ดูสิ เอ้ย เนาะ ติดหน้าเลย เห็นไหม ไม่อาบไม่ได้เลยคัน
พ่อเสกบังคับอาบแล้ว
อาบพร้อมพ่อเสกทุกวัน อ้าว บนแล้วก็เอามาอาบข้างล่าง
ต้องสะอาดทุกที่ใช่ไหม
ก่อนเข้านอน ก่อนเข้าหลับ
โอ้ย ล้างแสดงว่าไม่สะอาดหรอก ล้างก็ไปเหยียบดินต่อ เดี๋ยวเราไปรอดูพ่อเสกตอนเสร็จแล้วนะครับ